สวัสดีครับทุกคนครับพี่รหัสนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ห้องสมุดตัวผมชื่อเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวและก็แนะนำแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจบไปมันหมาดเลยนะครับ เมื่อวันที่ผ่านมานี้นะ ซึ่ง ผมช่วงที่ดูจบนี้แล้วก็ช่วงที่อัปโหลดคลิป ก็น่าจะเป็นช่วงวันพุธนี้นะครับ ที่อาจจะโหลดคลิปนะ เดี๋ยวเราดูกันครับ แต่วันนี้ก็แนะนำครับกับแอนิเมชันที่ว่าอบอุ่นมากอบอุ่นหัวใจมาก แล้วก็คือแบบเป็นครั้งแรกที่ผมอินอนิเมะความรักครับพวกอนิเมะแบบนี่คือเป็นการ์ตูน แนวรักใสๆในรั้วโรงเรียนนะครับของวัยรุ่น ซึ่งผมว่ามันทำมาได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่ามีแง่คิดน่าสนใจอยู่ มีแง่คิดน่าสนใจแล้วก็แบบดูแล้วแบบมันไม่ใช่แค่ตัวรักอย่างเดียวอะมันเป็นตัวที่ว่าถ้าเราจะ เริ่มความสัมพันธ์อะไรที่มากกว่าเพื่อนเนี่ยมันควรเริ่มต้นอย่างไง ผมว่ามีเรื่องนี้ตอบโจทย์ตรงนั้นมากครับ ว่าเราควรจะทำไงดี แล้วก็คือแบบ ได้คติสอน เรื่องของการใช้ชีวิตกับแบบทำยังไงให้ ไม่เสียความรู้สึกกับคนรอบตัวที่รู้สึกดีด้วยไปอย่างเงี้ยครับโอเคเกิดมาซะยาวเลยครับเรื่องคือ The Angel Next Door Spoils Me Rotten นะครับหรือชื่อภาษาไทยขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้ว สำหรับเรื่องขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ยผมขอเรียกสั้นๆว่าคุณนางฟ้าข้างห้องแล้วกันนะครับได้เข้าใจง่ายๆหน่อยนะเพราะว่าชื่อก็แอบยาวนิดนึงนะคุณนางฟ้าข้างห้องเป็น แอนิเมชันจากนวนิยายเรื่องเดียวกันนะครับเขียนโดยคุณ ไซเคนซันนะครับมีด้วยกันทั้งหมด9เล่มนะครับเป็นเล่ม1ถึง8แล้วก็เล่ม 5.5 นะครับเขียนตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2018 จนถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2021 นะครับก็แล้วมีตอนนี้มีมังงะออกมาแล้ว2เล่มนะครับแปลไทยรู้สึกว่าจะมีส่วนของนิยายอยู่ที่5เล่มนะวันนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าตอนนี้แปลไทยถึงช่วงไหนครับพอดีว่าผมหาไม่เจอเลยขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปตอนที่ผมซื้อมาให้ดูทีหลังนะแต่ว่าตอนนี้ผมหาไม่เจอเลยฮะ โดยที่บอกไปตอนแรกครับว่านี่คือแอนิเมชัน แนว love comedy นะครับก็คือเป็นแนวเรื่องราวความรักของเด็กหนุ่มสาววัยเรียนช่วงมัธยมนะครับโดย มีตัวละครหลักกัน5คนนะครับก็คือ ไมฮิรุชินะนะครับ เป็นนางเอกของเรื่องนะหรือเธอมีฉายว่าคุณนางฟ้านะครับคือเป็นสาวน้อยผู้เพียบพร้อมครับอบอุ่นทำอะไรก็เก่งสมบูรณ์แบบ perfect ทุกอย่างแล้วก็อามาเนะฟูจิมิยะครับพระเอกของเรื่องนี้นะซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ชายที่ภายนอกดูเหมือนเย็นชาเฉยชาไม่ค่อยสนโลกเงี้ยครับเป็นเหมือนเด็กหลังห้องประจำห้องเรียนอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ อิซุกิ อาคาซาวะ
อาคาซาวะ
เอ้ย <laughs> อาคาซาวะนะครับ <laughs> อิชิซุกิอาคาซาวะนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนของ อามานิฟูจิมิยะนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนของตัวเอกของเรื่องนี้นะที่ก็คือเป็นตัวละครที่ เหมือนคอย support ให้ตัวเอกคอยคือช่วงหลังเพราะว่าช่วงหลังมากกว่านะครับ ช่วงหลังจะเห็นตัวละครตัวเนี้ย อาคาซาวะนะครับ คอยเหมือนแนะนำให้พระเอกกล้าเปิดใจไม่ปิดบังใจตัวเองเงี้ยครับ แล้วก็ชิโดเซ ชิราคาวะนะครับ เป็นแฟนของ อาคาซาวะนะครับ ก็คือเป็น เหมือน ไม่ใช่เป็นเหมือนแหละใช่เลยคือเป็นแฟนกันนะครับสองคนนี้เป็นแฟนกัน แล้วก็แบบเหมือนเป็น partner คู่รักให้กับคู่พระนางครับในเรื่องนะฮะแล้วก็จะเป็นยูตะ คาโดวากินะครับ หนุ่ม perfect ที่มีบทช่วงท้ายแอบจืดนิดนึงนะครับคนนี้ ซึ่งเรื่องราวของคุณฟ้าข้างห้องเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเน้นที่ สองตัวเอกคือตัวของ ฟูจิมิยะกับชินะนะครับ ก็คือเรียกว่าทั้ง12ตอนนี้เราจะเห็นความสัมพันธ์ของสองคนนี้ค่อยๆแบบสนิทกันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งต้องว่ามันเริ่มจากฟูจิมิยะเนี่ยไปเจอน้องชินะ ตากฝนอยู่ครับเธอนั่งตากฝนอยู่แล้วก็พระเอกตอนที่ว่าคือภายนอกดูเหมือนหนุ่มเย็นชาแต่จริงใจก็คือเป็นคนดีอ่อนโยนชอบช่วยคนอื่นเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่เกรงอกเกรงใจคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่เห็นน้องชินะตากฝนนะครับก็เลยช่วยในการมอบร่มให้กับเธอนะครับเพื่อที่จะให้เธอเนี่ยกลับบ้านไปโดยไม่เปียกฝนแล้วพอกลับบ้านไปไปมาบังเอิญเจอกันนะครับแล้วก็รู้ว่าทั้งสองคน อยู่ ข้างห้องกันคือฟูจิมิยะกับชินะเนี่ยคือเหมือนเป็นนักเรียนที่อาศัยอยู่ตาม ห้องพักของคอนโดโรงแรมอย่างเงี้ยครับ ลงเรียกว่าคอนโดว่ะคอนโดเพราะว่ามันเป็นคอนโด คือทั้งสองคนบังเอิญว่าพักอยู่คอนโดเดียวกันและอยู่ข้างห้องกันครับ แล้วทีนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนไม่เชิงชุลมุนที่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนนะครับได้มา พูดคุยทำกันร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมด้วยกันกินข้าวด้วยกันทำอาหารด้วยกันไปเดินดูของ ซึ่งมันมี moment หนึ่งที่ผมชอบมากเลยช่วงแรกๆคือว่าที่ตัวเอกของเรานะครับฟูจิมิยะเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเป็นเด็กแบบ ไม่ค่อยภาษาห้องอย่างเงี้ยเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปที่กลับมาแล้วก็กิน เลยนอนเล่นเลยโดยที่ไม่ทำความสะอาดห้องก่อนนี้ครับแล้วน้องชินนะมาเนี่ยครับคอยเป็นแม่ศรีเรือน คอยเก็บกวาดให้ทำกับข้าวให้นะครับคอย คือช่วงแรกน้องชินะจะเอามื้ออาหารที่เหลือครับจะเอาอาหารที่เหลือที่เธอกินเหลืออย่างเงี้ยมาแบ่งให้ฟูจิมิยะกินนะครับเพราะว่า คือฟูจิมิยะค่อนข้างจะกินแบบ junk food ครับช่วงแรกกินอาหารด่วนอาหารสำเร็จอะไรเงี้ยครับกลายเป็นงั้นไปก็คือแบบเสียสุขภาพอะครับแล้วได้น้องชินะมาช่วยเรื่องอาหารทำข้าวทำอาหารให้ อย่างน้อยคือแบบแบ่งเบานะเพราะว่าเหมือนเธอติดหนี้ครับเพราะรู้สึกเธอคือเธอติดหนี้ที่ฟูจิมิยะช่วยเรื่องที่ไม่เธอเปียกฝนอ่ะทีนี้เธอก็เลยพยายามตอบแทนฟูจิมิยะ ก็คือโดยการที่เริ่มจากส่งข้าวจากอาหารเสร็จให้ก่อนอย่างเงี้ยหลังๆมาก็เริ่มมีแบบทำอาหารให้ด้วยหลังๆก็คือแบบบุกถึงห้องเลยจริงจริงจริงบุกถึงห้องเลยครับแล้วก็แบบ คุยเล่นกันทำอาหารด้วยกันทำนู่นนี่ด้วยกันครับโอ้โหแบบ อึ้งไปเลยเหมือนกันนะ ทางฟูจิมิยะเองก็แบบไม่น้อยหน้าครับเขาเป็นสุภาพบุรุษไงก็แบบเฮ้ยมีสาวทำให้ถึงขนาดนี้และเป็นคุณนางฟ้าประจำโรงเรียนเงี้ยเพราะว่าน้องชินยะได้ฉายาว่านางฟ้าประจำห้องครับคือเธอ ที่หนึ่งของห้องตลอด perfect สมบูรณ์แบบตลอดเงี้ยครับแต่ที่เขาเป็นหนุ่มจืดเงี้ยแล้วแต่ว่าที่ว่าพอสาวมาแทนที่ เขาจะแบบ ที่ ผมชอบอย่างนี้แหละคือปกติอาจจะต้องมี service ถูกไหมฮะปกติเวลาเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บอะมันมี service บ้างมีฉากที่ต้องใช้หมอกศีลธรรมบ้างอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ไม่มีเลย ผมชอบนะเพราะว่ามันทำให้เราโฟกัสความสัมพันธ์ของทั้งสองคนได้ตลอด ผมชอบเนี่ยที่ผมชอบเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นการดำเนินเรื่องจริงๆแล้วก็ทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครนี้จริงอ่ะฟูจิมิยะก็คอยแบบ ให้ ชินะช่วยจริงแต่เขาพยายามตอบแทนตลอดไม่ว่าจะเป็น ช่วยดูของให้ซื้อของขวัญให้ซื้อของอะไรให้นี่ครับมีแบบซื้อตุ๊กตาให้ไป พาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะ ชินะน้องชินะเขาให้จะเหมือนเป็นนักเรียนดีเด่นแต่ก็เก็บตัวครับไม่ค่อยออกไปไหนเงี้ยตั้งใจเรียนขยันนี้ครับแต่ว่าไม่ได้ออกไปเที่ยวสังสรรค์ใครอย่างเงี้ยแล้วได้ฟูจิมิยะคอยช่วยพาให้น้องเขาแบบไปเปิดหูเปิดตาบ้างไปที่อื่นบ้างอย่างเงี้ยครับคือเสน่ห์เรื่องนี้เลยคือเพราะว่า มันทำให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ตัวละครนี้ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเริ่มจากแค่คือแรกๆทั้งสองคนทั้งชินยะกับมิยะเนี่ยจะค่อนข้างจะมีความเกรงใจกันและกันอยู่นะครับเพราะโอเคเพราะว่าทางฟูจิมิยะก็คืออีกฝั่งผู้หญิงเนี้ยเขาจะทำ แบบทำตัวเป็นผู้ชายแย่ก็ไม่เหมาะถูกไหมฮะน้องชินยะก็แบบว่าเป็น นักเรียนดีเด่นเนี้ยถ้ามีใครรู้ว่านักเรียนดีเด่นนางฟ้าประจำโรงเรียนเนี่ยไปคบกับหนุ่มจืดชืดในสายตาคนอื่นแหม <laughs> เป็นไงหนุ่มจืดชืดในสายตาคนอื่นเนี่ยอาจจะดูไม่ดีโดนนินทาว่าร้ายโดนใส่ร้ายโดน สร้างข่าวสายใส่สีตีไข่เงี้ยครับเธอก็เลยต้องพยายามจะเหมือนทั้งสองคนนะครับต้องเรียกว่า แอบคบหากันไม่ใช่คบเป็นแฟนนะฮะคือเหมือนแบบ ก็คืออยู่ข้างห้องกันก็คอยช่วยแบ่งเบากันอย่างเงี้ยอย่างบางทีก็ไปซื้อกับข้าวด้วยกันแล้วก็สอนทำอาหารอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยแต่ว่าทำแบบลับๆไม่ให้ใครรู้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดรู้ขึ้นมาแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่โตได้ครับส่วนตัวละครอื่นนะครับอย่างอาคาซาวะ ชิราคาวะนะครับแล้วก็ โคโรวากินะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่มาสมทบได้ว่าสร้างสีสันมากกว่าครับเพราะที่ผมบอกว่าเรื่องราวเน้นไปที่เรื่องราวของชินะกับฟูจิมิยะซะเยอะนะครับก็คือเรียกว่าเป็นส่วนที่ เหมือนเขาเน้นเลยคือเรียกว่าตัวนิยายเน้นเน้นเน้นจัดๆครับไม่มีแบบไป ช่วงหนึ่งแบบไม่เหมือนนิยายหลายเรื่องที่มีเป็นแบบเช่น ขอแบบเหมือนการ์ตูนฮาเลมอะเหมือนแบบพวกการ์ตูนฮาเลมที่ว่าหนึ่งตอนที่1 2 3เป็นผู้หญิงคนนี้4 5 6เป็นผู้หญิงคนนี้7 8 9ผู้หญิงคนนี้10 11 2เป็นผู้หญิงคนนี้อย่างเงี้ยครับแต่เรื่องนี้ทั้งสองตอนเราจะเห็นความสัมพันธ์ของชินะกับฟุจิมิยะ ค่อยๆค่อยๆสนิทกันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเริ่มมีความรักขึ้นมาแต่ตัวข้อสมทบอย่าง เดี๋ยวผม <laughs> ดิขอตั้งสติด้วยนะครับขอตั้งสตินิดหนึ่งอาคาซาวะ ชิราคาวะแล้วก็โคโดวาคินะครับก็คือทั้งสองคนเนี่ยมาเติมเต็มเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นตัวละครคอย support เติมเต็ม ให้แบบช่วงเวลาที่ทั้งสองคนอื่นๆเนี้ยก็จะมีตัวละครทั้งสามคนนี้ครับมาช่วยให้ ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนเริ่มกล้าเปิดใจมากขึ้นซึ่งหลังๆตัวว่าน้องชินะเนี่ยสายลุกหนักเลยลุกหนักมากนะฮะแล้วก็คือเธอแสดงอาการออกชัดเจนแหละว่าเริ่มชอบพระเอกครับคือแล้วผมชอบนะคือปกติผมมักจะรำคาญครับเวลา แบบ character ตัวเขาหญิงเล่นตัวอย่างเงี้ยหลายครั้งที่ผมเห็นน่ะผมรู้สึกรำคาญเพราะว่ามันแบบจู่ๆก็เงื้องักงอนไม่มีผลเงี้ยแต่ครั้งนี้ผมรับได้เพราะว่า คือถ้าสองคนนะครับ เรียกว่าพัฒนาเลเวลพัฒนาความสัมพันธ์ค่าความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยพัฒนาจนเลเวลจาก max แล้วอ่ะพอมาถึงช่วงท้ายที่ชินะเริ่มแสดงอาการความรักออกมาอย่างเงี้ยทำให้เราไม่รำคาญเลยผมรู้สึกไม่รำคาญเลยเพราะว่า เขาแสดงให้เห็นตลอดว่าความสัมพันธ์ของสองดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีตัวละครอื่นคอยมาสมทบคอยเติมเต็มมอบความกล้าให้ทั้งสองคนเนี่ย เปิดใจกันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ perfect เลยเรื่องนี้คือ perfect มากครับแล้วก็ นะครับเรื่องนี้ก็จบลงที่ยังไงพอจะได้นะผมพูดขนาดนี้ <laughs> ผมลืมบอกมันมี spoil นิดนึงนะขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยผมลืมบอกก่อนขอโทษครับ ก็เรียกว่าเรื่องนี้คือผมมองว่าดีเลยดีเลยมันไม่มีจุดที่ผมรำคาญเลยไม่มีจุดน่ารำคาญ ส่วนเรื่องเพลงประกอบเนี่ยน่าจะจิตคนแล้วล่ะผมไม่ชอบ OP นิดหน่อยแต่ว่า ED ก็โอเคเพลงปิดโอเคเพลง OP มันไม่ใช่สายผมแค่แหละแต่ว่าเนื้อเรื่องต่างๆครับมันเรียกว่า perfect ผมมองว่ามัน perfect อยู่นะเรื่องราว ตั้งแต่ต้นยันท้ายเนี่ยครับมันค่อนข้างจะ perfect เลยแหละแล้วก็คือทำมาได้ smooth ลงตัวมากมันไม่ใช่แบบ เหมือน แบบโดดไปแบบตัดหลุยอย่างเงี้ยแต่คือเราเห็นความสัมพันธ์ตัวละครที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นจริงๆในช่วงท้ายพอเริ่มมีแบบส่วนจิกกัดหรือส่วนที่ปกติจะดูน่ารำคาญเงี้ย ก็ไม่เลยเพราะว่าเราเห็นว่าสองคนอ่ะสนิทกันจริงๆแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์มาถึงจุดนี้จริงๆซึ่งสำหรับข้อเสียของเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของงานภาพที่ต้องว่า ช่วงแรกๆครับของ คุณนางฟ้าข้างห้องอ่ะมีบางจุดผมรู้สึกว่ามันแอบเผาไปหน่อยหน้าพระเอกมาดูแบบ บึ้งบึ้งบางๆอย่างเงี้ยครับคือว่า บางช่วงบางตอนภาพที่ออกมาครับหน้าตัวละครอ่ะฉากโอเคแต่ว่าหน้าตัวละคร รู้สึกว่ามันดูรีบๆว่ามันดูเผาไปหน่อยครับผมรู้สึก แอบมันรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกงั้นจริงๆว่า บ้าพระเอกดูแปลกๆทั้งที่ตอนดูใน OP หรือตอนดูมุมใกล้อ่ะมันก็ดูปกตินะแต่พอดูมุมห่างนิดนึงครับภาพมันแอบเผาไปหรือเปล่าอารมณ์แบบบาบาทอสอาดัมบาบาทอสนะถ้าใครเคยดูไอ้แบบเอาแฟงเจนเวลาฉากมุมไกลๆอย่างเงี้ยจะเห็นว่าจะโดนจับไปทำมีมากครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าภาพมันเป็นซูมไกลใช่ไหมฮะ ภาพตัวละครหุ่นมันดูแตกๆเหมือนแบบหน้าเบี้ยวๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช่กันฮะภาพตัวละครแต่ว่ามันไม่ใช่มุมซูมไกลไงมันแบบเป็น มุมซูมห่างมานิดนึงเงี้ยไม่ใช่มุมใกล้ๆอ่ะ ก็คือผมรู้สึกว่าพอเป็นมุมนั้นอ่ะช่วงนั้นอ่ะแอบเผานิดนึงยังดีว่าช่วงท้ายๆไม่เผาเลยครับแต่ส่วนแรกๆจะแอบเผามันไปหน่อยก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยที่ให้อภัยได้ครับว่ามันเริ่มมุมกลมกล่อมจริง สรุปนะครับสำหรับคุณฟ้าข้างห้องเป็น การ์ตูน love comedy ที่เรียกว่า สุดยอด perfect มากๆครับขนาดคนส่วนอย่างผมที่ไม่ค่อยอินการ์ตูนรักอย่างเงี้ยยังรู้สึกแบบชอบจิกหมอนลุ้นให้สองนี้มันจะแบบไม่จะบอกว่าความรู้สึกที่ไม่จะบอกความรู้สึกที่ อย่างเงี้ยเลยผมแบบดูแล้วแบบ จิกหมอนมากที่ผมอินจริงเป็นเรื่องผมเป็นครั้งแรกผมอินการ์ตูนรักเลยอ่ะ เรื่องนี้คือตอบโจทย์มากครับมันละมุนกลมกล่อมอบอุ่นตั้งแต่1-12 ตอนนะครับคือทั้งหมด12 ตอนที่ผมดูมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอบอุ่นละมุนแล้วก็ความหวานน้ำตาลที่ตัว ฟูจิมิยะกับชินะค่อยๆโรยเนี่ยคือมันหวานไต่ระดับแบบ มดจะขึ้นเต็มบ้านแล้วได้เลยครับมันเป็นจริงฮะเป็นที่ที่ว่าก็คือดูได้ทุกวัยเลยครับ หรือใครอยากหาตัวอบอุ่นนั่งดูคุณแฟนเนี้ยผมว่าก็ท่านะ แล้วผมชอบอย่างนึงคือตัวเนี้ยมันแอบสอนนี่เรียกว่าการจะคบหาใครสักคนหนึ่งครับควรเริ่มต้นอย่างไงครับแล้วค่อยค่อยพัฒนาความสัมพันธ์กันไป ยังไงดีอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจะเห็นว่าตัวฟูจิมิยะเป็นตัวละครพระเอกที่ผมว่าน่าชื่นชมนะ ทั้ง ชินะเองก็ที่การฮะคือทั้งสองคนเริ่มจากที่ยังคงเกรงใจกันอยู่พอเริ่มสนิทกันมากขึ้นก็มีอามีหยอกล้อเล่นกันบ้างอย่างเงี้ยพอความสัมพันธ์ของสองคนเริ่มไปทางรักที่เรียกว่ามากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยทั้งสองคนก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สวมกอดจูบเลยอย่างเงี้ยครับแต่คือทั้งสองคนค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เพิ่มความสัมพันธ์ไปเรื่อยจนแน่ใจว่าตัวเองรู้สึกอย่างนั้นถึงค่อยบอกออกมาจะเห็นจากตอนท้ายเรื่องฮะชินะที่เธอเริ่มมั่นใจตัวเองว่าเธอรู้สึกไงกับฟูจิมิยะ ซึ่งแต่แทนที่เธอจะลุกหนักนะครับเธอก็ค่อยๆค่อยๆแซงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเธอไม่ได้แบบแซงมา ตรงๆเลยหรือว่าตุ้มระเบิดก้อนใหญ่เลยครับแต่คือเธอค่อยๆ ไม่ใช่กันนะฮะพอเหมือนเขาพอรู้แหละว่าถูก แบบเหมือนอีกฝ่ายมีใจให้อย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่กล้าจะเปิดใจเพราะว่า ยังไม่แน่ใจความรู้สึกตัวเองบ้างหรือแบบไม่แน่ใจความรู้สึกฝ่ายอื่นบ้างอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่าอันเนี้ยรู้สึก มันโอเคนะแล้วรู้สึกว่าบางครั้งความรักก็คือเนี่ยความรักเรา ไม่ต้องรีบร้อนกับมันก็ได้แต่คือให้เวลาครับ เราต้องไม่ใช่แค่ความรักอะผมว่าหลายสิ่งหลายอย่างเลย คือไม่ใช่ทุกคนจะสามารถ แบบดุ่มเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ค่อยๆรับรู้มันศึกษามันเรียนรู้มัน เหมือนความรักของชินะกับฟูจิมิยะครับที่ทั้งสองคนก็คือเริ่มจากแค่เพื่อนข้างห้องพอสนิทกันเรื่อยๆความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือเปิดใจกันมากขึ้นจนบางครั้งอาจจะไปถึงความรักที่มากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยแต่มันก็โอเคถูกไหมครับเพราะว่าทั้งสองคนก็ค่อยๆค่อยๆไต่มาจนที่สุดก็คือประจบกันหัวใจสองคนประจบกันเหมือนที่เราจะทำความจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรียกว่าค่อยๆค่อยๆทำความเรียนรู้ไปครับเหมือนเราจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างแล้วก็เริ่มจากศูนย์ฮะแล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยค่อยรู้ไปเรื่อยทำความใจมัน ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแล้วถึงวันหนึ่งเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ครับนี่คือที่ผมได้จากเรื่องคุณฟ้าข้างห้องครับเป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆเลย สำหรับคะแนนเรื่องหากคุณนางฟ้าข้ามห้องไปผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ผมขอให้ไปที่9เต็ม10เลยครับ ว่าดีงาม perfect แทบทุกอย่างเลยครับทั้งเรื่องราวที่ดำเนินออกมาได้ดี รวบรัดแล้วก็คือแบบไม่ยืดเกินแล้วก็ทำและเห็นความสัมพันธ์ตัวละครที่เราสึกรับได้แล้วก็ตัวละครสมทบก็ไม่แบบน่ารำคาญหรือไม่ละครน่ารำคาญครับรู้สึกว่ามันกลมกล่อมละมุนเสียแค่คือที่ผมบอกว่ามันมีแอบเผาในบางช่วงภาพแอบเผาบางช่วงเสียนิดนึงถ้าไม่มีส่วนของภาพที่เผาเนี่ยผมว่ามันก็ perfect เลยนะมันแอบ perfect เลยแหละใช่นะครับถ้าภาพไม่เผาก็คงดีมากเลยฮะก็นะครับแนะนำเรื่องนี้ครับใครสนใจดูนะฮะมีทั้งใน BB แล้วก็ใน Amazon Prime นะครับในนี้ผมเจอมี2แพลตฟอร์มนี้นะ เนี่ยอย่าลืมครับถ้าใคร อยากหานิยายเล่าอุ่นไปดูได้เลยครับกับคุณนางฟ้าข้างห้องหรือชื่อเต็มครับคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงที่อยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวิดีโอรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับถ้าใครเคยดูแล้วมีความเห็นยังไงรู้สึกไงก็รีวิวมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ ผมจะได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ อยากฟังอยากรู้ความเห็นคนที่ดูแล้วว่ารู้สึกไงบ้างนะครับอยากรู้จริงนะก็สำหรับวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราที่ทำด้วยนะครับ เราจะรีวิวกับของเล่นหนังสือ ภาพยนตร์หนังไต่มากมายให้ตามดูได้นะครับครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ